สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ครับ ผมได้ มาม่านะครับจาก มาเลเซียนะครับผมเป็นมาม่าบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกนะครับ ได้มาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้นะครับผมนะก็เลยมาอัดคลิปเห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้ว แต่ว่าตอนแรกผมว่าสิบ่เฮ็ดคลิปนี้แต่ว่า เห็นเขาเฮ็ดแล้วก็เลยอยากลองว่ามันแซ่บบ่หรือว่ามันเผ็ดอีหลีบ่นะครับ วันนี้นะครับกับผมนะครับเชฟเล็กแดนอุบลนะครับ มีแบบที่พี่น้องไม่เคยเห็นผมนะครับอันนี้เป็น เป็นขนมครับ เป็นที่จังเล่นะครับ เป็นเล่เลยแหละมันฝรั่งแต่ว่าเป็นรสชาติของ มาม่า นะครับผม เดี๋ยวห้องมากินกันครับมาลองชิมว่ามันสิแซ่บส่ำใดนะครับแต่ผมสิบอกแบบตรงไปตรงมาเลยเอาห้องมาแกะข้างในเบิ่งครับว่า มันมีหยังแหน่ มันเป็นจังไดหน้าตา อากาศร้อนๆพร้อม นะครับ ข้างในนะครับ นี่ครับนะครับผม มีซอสนะครับตามคือจังบานเฮาคือกันครับแล้วก็สิมีซอส แล้วก็มาม่าเส้นสีดำครับ ผมกับ เพิ่งเคยเห็นนะครับเป็นเส้นสีดำสนิทเลยครับ ไปเดี๋ยวเฮามาใส่น้ำหอนกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ระวังรอนะครับให้มาม่าได้ที่นะครับผมเติมแล้ว สีมา ซิมเบิ่งขนม นะครับของเขานะครับอืมเหนียว คือมันฝรั่งทอด กับมันนั่นแหละมันฝรั่งทอด ถือว่าเผ็ดอยู่ครับ ที่เขาบอกว่าเผ็ดแห้งๆผมก็ลองมาใหม่ว่ามันจะเป็นแห้งสำใด แต่สำหรับผมก็เป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะครับ ไวเวนเดอร์ กินด้วยเหรอ อืม อ่ะ สุกแล้วครับพี่น้อง ได้ที่แล้วครับมาม่า กำลังห่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ซอสเข้าไปครับ ที่ซอสที่ว่า บอกว่าแซ่บคักแซ่บน้ำ เผ็ดคักเผ็ดแน่ ที่ว่ากิน ขนมมันเมื่อกี้กับเผ็ดอยู่ครับ แต่ที่ว่า จี๊ดๆนิดนึงครับบ่ปานใด
ไม่หมดเลย
ตอนแรกว่าสิกินใส่จาน เอาไม่
อืม
ของมันอันนี้ดีกว่า คนครับ หอมคือจังพริกแกงพริกเผา เป็นมาม่าแห้งนะครับ คำแรก ที่อยู่หรือไป แซ่บครับ ผ่านครับผมให้ผ่าน สิบผ่านเลยครับแซ่บ ถามว่าเผ็ดบ่ เป็นการกินเทื่อแรกครับ เผ็ดอยู่ครับ เผ็ดสิบระดับ ถามว่า ถ้าเต็มสิบผมให้ เก้า สมคำล่ำลือครับ ชิมไหมผู้ช่วย อืมลองชิมดู คำหนึ่ง
ไม่เผ็ดไม่ตาเป็นงั้นนะ
ตาง่วงนอนแล้ว ตอนนี้อัดคลิปตอนตีสามครับ
อืม
อืม
อืมรสชาติมันพริกป่นจริง อืมมันก็ไม่เผ็ดมากนะไม่รู้ว่าต้องกินหลายคำก็ไม่รู้ ไปตัดเอากัน มันเข้มข้นมันเข้มข้นดีอะ
บนซีหนาผม
<laughs> เอาไป โอเค็มนิดๆอร่อย
อืมอร่อย แซ่บครับ อันนี้ผมในประเทศไทยน่าจะมีขาย ใน Lazada แต่นี่ผมให้หมูหิวมาให้ ผมเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะครับก็เลยบอกบอถึงขั้นว่า คือจังแบบที่ว่าเขาเห็นในคลิปนะครับว่าเผ็ดแห้ง เพราะนั้นเขาน่าจะกินเผ็ดบ่ได้เพราะว่า บางคนอาจจะจะเป็น คนปากกลางหรือว่าบ่ค่อยกินเผ็ดนะครับ แต่ก็เผ็ดอยู่ครับแต่ก็บ่ถึงกับ อ่าแสบจนทุรนทุรายนะครับ บ่ถึงกับแบบบุบบับบุบบับปานใดนะครับ เห็นไหม ถ้ากินมื้ออื่นก็น่าสิบ่เผ็ดปานนี้ครับ ร่างกายเราปรับตัวได้
หมดไหมให้เขาดูด้วยเลย โดยไม่กินน้ำสักคำเลยก็พูดไปเลย
เออบ่ทันได้กินน้ำจักคำครับ ถามว่าเผ็ดบ่เผ็ดอยู่ครับแต่ว่าก็ บ่ปานใดครับ
เหงื่อแตกให้ดู
ความ ความรู้สึกความรู้สึก คล้ายๆกินผัดเผ็ดงูเห่า <laughs> จริงๆมันจะร้อนๆเผ็ดๆประมาณนั้น ประมาณใส่ดีปลีอะไรประมาณนี้ หมดแล้วครับ
เหงื่อแตกอะ
เออได้เรื่องอยู่
ให้ให้เขาดูสิ ให้เขาดูจริงอะ
เม็ดเหงื่อเหรอ
อืมพูดว่า
สุดยอดครับ
พูดว่าไม่เผ็ดปันใดมันก็ไม่ถูก
ถ้าสมมติว่าผมกินสักสองสามขับอาจจะ เอาไว้ก็ได้ นี่โอเคครับ น้ำตาแตกแล้วบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย